สวัสดีครับวันนี้พาน้องฟิตเนสนะครับ มาให้หัวอาหารปลาอีกแล้ว นี่นะครับอยู่ที่จันทบุรีนะครับทุ่งนาเชยนี่ครับ ร้านขายหัวอาหารคนมาให้เยอะนะครับ และพี่น้อง คลิปนี้เพื่อเด็กนะครับเพื่อเด็กเพื่อเด็ก นี่ อ่ะหันหน้ามาคู่กับแม่เร็ว อ้าวแม่ เอาลูกหันมาดิ
เนี่ย
ไปให้หัวอาหารอ้าว อ่ะ อ้าว นี่
เอานี่ไง
อ้าวพาน้องฟิตเนสมาให้หัวอาหาร
พี่เน็ตนี่ไง
ก็โยนให้ก่อน
เอาลูกปลามา
ปลาเยอะมาก
ปลา โอ้
นะ โอ้โห
เยอะเลย
นี่ครับพาน้องฟิตเนสมาให้หัวอาหาร ปลา
มาพี่เน็ตมานั่งกับแม่ เอาไปไกลๆดิ เอา
นกมานะกินด้วย
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มา
อ่ะ
นั่งตักแม่มานั่งตักแม่ไม่กลัวไม่กลัวมานั่งตักแม่
เขาไม่กลัวหรอก นี่
อันหนึ่งสองสาม
โอ้โห
เอานั่งตักแม่มานั่งตักแม่
อุ้มไป
เอาอันนี้ให้เหรอ หนูจะเอาอันนี้ให้เหรอ
น้องฟิตเนส นี่ครับ ปลาหลายหลายพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ
ปลาอย่างหนู
ปลาตะเพียนปลาหนังและปลาดุก น้องฟิตเนสนี่ แล้วพ่อเอาขนมปังนี่ขนมปังก็มีพี่น้อง
แม่
ขนมปังปลากินดีตอนนี้ปลาไม่ค่อยกิน โยนหัวอาหารลงด้วย ชุบชุบเห็นไหม นี่ ระวังมันไหลลง นี่ครับ
แม่อุ้มอยู่ไม่ต้องกลัวมานั่งตักแม่มาเร็วๆ
เอาหัวอาหารให้
มันก็ไม่ถึงแล้วลูกหัวอาหารมันก็ตกตรงนี้สิ หนึ่งสองสาม มานั่งตักแม่มาเลย
อุ้มเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นั่นแหละป้า วันนี้พาน้องฟิตเนสมาให้หัวอาหารปลานะครับคนให้เยอะมากนะครับ มานะครับ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศดีดีฝนกะสิตกหรือว่าตกครับพี่น้องนี่ครับ
โยนไปไกลๆหนึ่งสองสาม
นี่ นี่
นกมาพี่เน นกมา
ปลา
หนึ่งสองสาม
โอ้ปลาดุกตัวอย่างใหญ่เลย
เอาไปตรงนี้ไปตรงนี้มา
เอามาใกล้ๆกล้องหน่อยเอามาใกล้ๆกล้องหน่อยนี่แล้ว
อุ้ย ปลาดุกตัวใหญ่มาก
เนี่ย เอามาใกล้ๆกล้องหน่อยแล้วนี่ฟุบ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 
นะ
อือหือ
เอาหนูตักสิเอาหนูตักเอาหนูตักหนูตักให้มา โยนไปไกลๆไกล
โอ้ไหนฟิตเนสตัก
ๆนกมันก็มาสินกมันมากินสิ
นั่นแหละ เขาจะให้นก
หนึ่งสองสาม
โอ้โหเยอะมาก เยอะมากครับ
ป้าหนึ่งสองสาม
น้องฟิตเนสให้หัวอาหารปลา
ทำเองทำเอง จะทำเอง
<laughs> นู่นพ่อโยนไปแล้ว ปลา
ป้า
นี่โยนใกล้ๆนี่โยนต่อๆกันนี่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  นี่โอ้โหโอ้โห พี่เนท
ตักนี่
เนี่ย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 
เร็วเร็ว
คลิปนี้เพื่อเด็กนะครับ
เร็วเร็วเร็วมันมารอกินแล้วเยอะแยะเลย
โปรยสีลงหน่อยเฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวมันมารอกินแล้ว
นี
เดี๋ยวแม่เอาตัวนี้ให้มันนะ
่
โอ้
นี่ครับ
มันไม่ใช่ของกินขนมพี่นะนี่ มันเป็นขนมปลา เออ อ๋อ มันไม่ถึงปลาน่ะ อันหนึ่งสอง
นี่ครับตอนที่สองนี่ นี่
มากินเลย
นี่นี่ ดูพี่เขาโน่นฝั่งโน้นเยอะแยะเลยครับปลาเยอะๆเลย นี่นะครับ FC ใครอยู่แถวจันทร์นะครับมาให้ได้นะครับเนี่ยโอ้โหนี่ ปลาดุกตัวใหญ่มาก
ถ่ายใกล้ๆอย่างคุณอ่ะ
นู่น ครับซูมมา โอ้โห น้องฟิตเนสให้ไปเลย นี่ครับ น้องฟิตเนส นี่นะครับ
นกไปลูก ให้นกกินเหรอลูก เอาให้เขาอ่ะ
เอาให้นายจะถ่ายรูปปลาไว้
นก อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสอง
มาแล้วฟิตเนสให้หัวอาหารนกบนถนน
เอาตักให้มันสิลูก
เอาตักให้นกแล้วลูก
ตักให้บนถนนนี่ตักให้มัน
เอาให้นกแล้วลูก
เอาให้ตรงนี้เอาให้ตรงนี้แหละ
นั่นนกกินแล้ว
ให้นกให้นก ให้นกกินมั่งปลากินเยอะแล้วอ่ะ เออ เอาให้มันอีกลูกเอาให้มันอีกแล้วเอาให้วัวกินแล้วให้วัวกิน
เอาให้นกดิลูก ครับน้องฟิตเนส ให้ปลาแล้วก็มาให้นก
ให้ตรงนี้แหละให้ตรงนี้ให้ตรงนี้ปลาลงลง นั่นไงมากินแล้ว เอาให้มันอีกสิลูกเร็วๆ เอาให้มันอีกอ่ะ อ้าว เออ อันนี้อ่ะเอาให้มันอีกอ่ะเนท พี่เนท
จะเอาอะไรลูก
ตรงนี้
มามา
เร็วๆมันจะมา
ลูกเอาเลย
ไปโน่นอยู่โน่นก็เหลือโน่นไป เมื่อกี้ไปจับหัวอาหารเขาเกียบหก
อย่าไปจับนะอย่าไปจับนะเอาเทเทเท เท เทเท เทให้หมดเลย เท เอ๊ะเอาออกมาออกมา
นกกินแล้วนกกินแล้ว
ลูกออกมาสิ
ครับ คลิปนี้ครับผู้ใดอันนี้ครับคลิป เพื่อเด็กนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับตะไคร้ด้วยนะครับ น้องฟิตเนสไปแล้วครับน้องฟิตเนสบ๊ายบายหน่อยส่งจูบหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
ส่งจูบเร็ว
บ๊ายบาย
ส่งจูบบ๊ายบายแล้วส่งจูบด้วย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บเร็ว จุ๊บจุ๊บ
ไม่มีใครให้จุ๊บจุ๊บก็เลยไม่จุ๊บจุ๊บ
นี่จุ๊บจุ๊บหน่อย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายแล้วโอเคไปแล้วนะครับ